สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะฮะ เกม Battle of Titan หรือชื่อย่อคือ B.o.T เนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะ มันมีโหลดทั้ง iOS และ Android ซึ่งมันเป็นเกมหุ่นยนต์ปะทะที่ถือว่าเรื่องกราฟิกและฟิสิกส์เนี่ยค่อนข้างจะสมจริงที่สุดในแพลตฟอร์มมือถือแล้วนะสำหรับผมนะ คือเกมนี้เนี่ยสมจริงที่สุดแล้วที่ผมเคยเล่นมาทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น War Robot เอยหรือว่าทุกๆเกมอะที่มันเกมหุ่นยนต์นะครับ แต่หลักๆที่ผมรู้จักที่มีเกม War Robot แล้วก็เกมนี้แหละนะฮะแล้วก็มีอีกเกมหนึ่งแต่ผมลืมชื่อไปแล้วนะคล้ายๆกันนะครับ เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสมจริงที่สุด แต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันน่าเสียดายตรงที่เขาหยุดพัฒนาไปแล้วนะครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมสัญชาติรัสเซียนะ แล้วด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยมีสงครามกันนะครับ ระหว่างรัสเซียกับยูเครน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้ผมก็ไม่ได้ติดตามนะครับ แต่ว่าผมไปดูเพจเขามาเขาก็แจ้งไว้แล้วนะครับว่าสาเหตุที่เขาหยุดพัฒนาไป ปกติเนี่ยเขาก็พัฒนาช้าอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันก็มาสักมันหลายปีแล้วนะที่เขาไม่ได้พัฒนาเกมนี้เลย แล้วพอมาถึงช่วงสงครามอีกเนี่ยทำให้ยืดเยื้อไปอีกนานเลยนะครับทำให้เรื่องการเชื่อมต่อเช่นล็อกอิน Facebook นะครับ ในเกมนี้เนี่ยจะมีล็อกอินการเข้ารหัสมีอยู่ 2 ช่องทางคือ Facebook กับ Apple ID นะฮะ Facebook กับ Apple ID นะครับ แต่ว่า 2 ช่องทางเนี้ยตอนก่อนหน้านี้แต่ก่อนเลยนะคือมาหลายปีแล้วนะฮะมันก็ยังใช้งานได้ปกติสามารถเซฟข้อมูลได้นะครับ เหมือนเป็นเซฟรหัสนั่นแหละนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้ก็คือถ้าคุณเข้าสู่ระบบเฟซไปเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานได้นั่นคือหมายความว่าไม่ว่าคุณจะเล่นฟาร์มรหัสมาโหดขนาดไหน แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยเผลอลบเกมไปแล้วก็นะฮะความบรรลัยก็จะเกิดครับเพราะว่าข้อมูลจะหายไปหมดเลยนะครับผมมันจะไม่เซฟข้อมูลให้คุณนะสำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้ก็ต้องคิดนิดนึงแล้วก็ เรื่องหุ่นยนต์ในเกมนี้เนี่ย ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ มันไม่ได้โกง มันไม่ได้ โหด แล้วก็มันไม่ได้ชนะทาง แบบจ๋าๆเหมือนกับไอหุ่นใน War Robot ที่มันต้องเติมเพื่อชนะนะ มันก็ ใกล้ๆเคียงกันแต่ว่าไอ้เกม Battle of Titan เกมนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะใช้กลยุทธ์นะครับ ใช้กลยุทธ์ในการต่อสู้ค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างมีอิสระในการหมุนกล้องในการเคลื่อนที่ต่างๆนานานะครับ สังเกตได้ว่า มุมกล้องในการเล็งเป้าเนี่ยมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนบนได้อย่างอิสระเลยนะครับ ส่วนเรื่อง เสียงนะครับผม มันก็มีบั๊กๆบ้างเล็กน้อยนะ เพราะว่าเกมเขาไม่ได้อัปเดตมาตั้งนานแล้วนะครับ แบบไม่ได้ปรับปรุงอะไรเลยนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ดีอยู่พอสมควรนะครับสำหรับเกมที่ เป็นเกมมือถือนะเป็นฟอร์มมือถือนะ เพราะว่า เรื่องข้อต่อหุ่นยนต์ในการเดินเนี่ย ผมว่ามันสมจริงมากๆเลยนะ แต่หุ่นที่ผมเล่นตอนนี้เนี่ยมันเป็นหุ่นยนต์6ขานะ คือมันสามารถเดินไต่ภูเขาได้อย่างแบบไหลลื่นนะครับ ต่างจากหุ่นยนต์2ขาที่วิ่งไปวิ่งมาบนพื้นนะ ที่มันจะไม่สามารถปีนป่ายภูเขาได้นะ แต่ถ้าเกิดจะเจอเนิน เจอซอกอะไรมันก็เดินได้ของมันนะครับ แต่ว่ามันไม่สามารถที่จะเดิน ปีนภูเขาได้อย่างอิสระเหมือนกับไอ้6ขาตัวนี้นะครับ แล้วก็เรื่องอาวุธนะครับ อาวุธปืนเนี่ยมันจะมีอยู่ หลายกระบอกเลยนะฮะ แต่ละกระบอกเนี่ยก็จะ แสดงศักยภาพไม่เหมือนกันนะครับ เช่นปืนแกตลิงหรือปืนกลนั่นแหละฮะ ปืนกลนะฮะที่มีอานุภาพการทำลายล้างที่ค่อนข้างสูงในระยะใกล้นะครับ แต่ว่า พอถึงระยะไกลเนี่ยมันแทบจะ ไม่ค่อยจะอำนวยเท่าไหร่นะ ถ้าเกิดยิงในระยะไกลนะครับ ส่วนอีกกระบอกหนึ่งก็คือเป็นปืน missile นะครับ ที่ ติดอยู่กับตัวตลอดเวลานะฮะ ที่ไม่ว่าหุ่นยนต์ตัวไหนก็ใช้ได้หมดนะฮะ ยกเว้นหุ่นยนต์ ขนาดใหญ่แล้วก็หุ่นยนต์ขนาดเล็กนะฮะ จะใช้ได้แค่หุ่นยนต์ขนาดปานกลางนะครับผม เป็น missile ยิงนัดเดียวนะฮะที่ damage ถือว่าค่อนข้างสูงระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ damage เริ่มต้นที่ไม่ได้แต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับผม ระยะหวังผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 เมตรนะ อยู่ที่ประมาณ 500 เมตรนะครับผม ส่วนกระบอกที่ คนที่เล่นหุ่นยนต์ 6 ขาแมงมุม 6 ขาเนี่ยนะฮะนิยมใช้มากที่สุดเลยก็คือปืน missile นะครับผม missile ติดตามนะครับ ที่มีระยะหวังผลคือประมาณ 350 เมตรนะฮะ มันเป็นอาวุธที่เหมาะกับการเล่นแง่เป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นแมงมุมนะที่มันสามารถเดินไต่กำแพงเดินไต่เขาได้ มันสามารถเล่นแง่มุมได้เพราะว่า missile เนี่ย ถึงมันจะระยะการยิงที่ค่อนข้างจะใกล้นะครับ แต่ว่ามันก็เล่นแง่ได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นหุ่นยนต์ที่เคลื่อนที่ช้าเนี่ยรับรองว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยชนะทางแน่นอน เพราะว่ามันเล่นแง่ได้ถือว่าสุดยอดมากนะครับมันที่ผมบอก เมื่อสักครู่นี้ก็คือจะมีหุ่นยนต์ระดับ จะมีอยู่ 3 ขนาดนะฮะก็คือขนาดเล็ก ขนาดปานกลาง แล้วก็ขนาดใหญ่นะฮะส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเอาไว้ค่อยดูกันคลิปหน้านะเพราะผมเองก็ ยังมือใหม่กับการที่จะหาข้อมูลอยู่นะ เพราะว่า อันนี้ก็ดึกมากแล้วนะ ผมก็ยังง่วงๆนิดนึง แต่ว่าผมก็อยากจะทำคลิปมานะครับ เพราะว่า ก็หัดทำคลิปอยู่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะทำให้ละเอียดกว่านี้ ผมขอตัวก่อนไปก่อนไม่ไหวง่วงบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ